TikTok พลังประชาชนพลังสังคมไม่มีจริงหรอกครับ ในประเทศไทยเรานี้ เพราะว่าเป็นไปตามที่สื่อกระแสปั่นหัว ผมนี่บอกมาตั้งนานแล้วว่าการทุจริต ที่มากที่สุดและเป็นอันตรายที่สุด ก็คือการทุจริตในปปช.เพราะว่าปปป.หารด้วยปปช.เท่ากับปชป.นี่ผมเขียนเป็นหนังสือเลยนะครับ แล้วก็ถูกปิดบล็อกบัญชีใน Facebook ตกใจ เพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับมีมานานแล้วจะ30 ปีแล้วนะเนี่ย ทุจริตยังไงครับในปปช.มันได้รับสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจเต็มว่าให้ชี้มูลคนนั้นหน่อย ไอ้ปปช.ก็บอกชี้ไม่ได้ครับท่านผู้อำนวยการกองนิติการเขาสรุปไว้แล้วว่าไม่ผิด ก็ผอ.กองนิติการนายสะอาดโสภาพแค่นั้น อนุกรรมการปปช.มีนี่ เขียนใหม่เด้ ว่าไอ้มณฑลชาติสุวรรณเนี่ยมันมีความผิด มันแก้เอกสารนะ แล้วมันก็ส่งไปกรมต้นสังกัดบอกว่าปปปปปช.ชี้มูลแล้ว ผมร้องว่าจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยทุจริตเรื่องยางพาราไม่ได้ผมร้องเองนะ ผมใช้หลักฐานของข้าราชการกระทรวงพาณิชย์มัดตัวแน่นอน หัวมากกว่า BTS หัวมากกว่าการต่ออายุสัญญา ที่ดินรถไฟ บริษัทเซ็นทรัลอินเตอร์พัฒนา หลักฐานชัดที่สุดครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีก็รับหนังสือคัดค้านนั้นผมไม่ได้ทำเองโดยพลการนะผมรวบรวมข้อมูลจากคณะกรรมาธิการการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎร รวบรวมข้อมูลจากการตรวจสอบอำนาจรัฐไทย ก็ส่งไปนายกครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะต่อเลย จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ปปช.หารด้วยปปป.ออกมาเป็นปชป. Can do no wrong นะแกก็เที่ยวเป็นหัวหน้าพรรคหาเสียงอยู่เนี่ย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน่าสงสารที่สุดก็คือชูวิทย์กมลวิศิษฏ์เพิ่งมาพูดเรื่อง ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติร่วมทุน การเช่าที่ดินรถไฟเป็นแสนล้านนะครับมูลค่าที่ห้าแยกลาดพร้าวมากกว่าเขากระโดง ผมเสนอละเอียดยิบมาตั้งนานแล้วว่าไม่ชอบไม่ชอบยุทธนาชับเจริญนะเป็นพยานสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นพยานใครรับเงิน นี่คือเรื่องที่เรา